สวัสดีครับ วันนี้ออสตินจะมารีวิวรถนะครับ
สวัสดีครับแอตตันครับวันนี้แอตตันจะมารีวิวรถนะครับ
เรามาดูรถคันแรกกันนะครับ คันแรกก็จะเป็นรถกระบะนะครับ มาดูคันต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรถบิ๊กฟุตนะครับ มาดูคันต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรถเก๋งธรรมดานะครับ ไปเราไปดูคันต่อไปกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรถคล้ายๆรถบิ๊กฟุตกับรถกระบะนะครับ ต่อไปเป็นรถของแอตตันนะครับ
เรามาดูของแอตตันกันบ้างนะครับ รถคันแรกก็จะเป็นรถฟองสบู่นะครับ ความสามารถของมันก็คือเปิดตรงนี้ได้ครับ คันนี้ต่อไปคันที่สองนะครับ ก็จะเป็นรถคล้ายๆเป็นสีๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเปิดได้นะ เวลาใส่ต้องให้ได้ยินเสียงแก๊กด้วยนะครับ รถต่อไปเป็นรถปลาฉลามนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นท่อนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นฟันฉลาม ตรงนี้ก็จะเป็นครีบนะครับ อันสุดท้ายนะครับก็จะเป็นรถไวนะครับ
เราจะมาดูรายละเอียดกันนะครับ คันแรกนะครับ รถกระบะนะครับ เอ้ย รถกระบะนะครับ ลวดลายก็จะละเอียดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสีของมันนะครับ สีของมันจะเป็นสีดำนะครับ มันก็จะมีล้อรถนะครับ และตรงนี้ก็จะมีท่อเหมือนท่อสักอย่างนะครับ ไปดูคันต่อไปนะครับ คันนี้ก็จะเป็นรถกระบะคล้ายๆคันคล้ายๆคันนี้กับคันนี้นะครับ คันนี้ก็จะมีเหมือนล้อติดอยู่ข้างหลังอันนึงนะครับ คันนี้สีขาวนะครับ ก็จะมีหลังคาด้วยนะครับ ไปดูคันต่อไปนะครับ คันนี้ก็จะเป็นรถเก๋งสีขาวนะครับ นี่มีหลังคาแล้วก็มีที่ปิดท้ายนะครับ แล้วก็จะมีล้อตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีประตู สี่ประตูนะครับ มันสามารถนั่งได้ทั้งสี่คนนะครับ ไปดูคันต่อไปนะครับ คันนี้ก็จะเป็นรถบิ๊กฟุตนะครับ มันก็ยังมีเขียนเลขว่า สี่สี่สอง นะครับ ล้อก็จะใหญ่นะคะ ข้างบนมันก็จะเล็ก มันจะสูงนะครับ ต่อไปไปดูของแอตตันนะครับ
เรามาดูรายละเอียดของแอตตันกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลวดลายของปลาฉลามนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลวดลายล้อของปลาฉลามนะครับ คล้ายๆคลื่นเลย อันที่สองนะครับก็จะเป็นรถสปีดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปคล้ายๆไฟฟ้านะครับ อันต่อไปนะครับก็จะเป็น รถสีสีนะครับ ตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นลวดลายของ
ทางฟ้า ไปไหนก็
ตัวที่นั่งเลยนะครับ อันสุดท้ายนะครับก็จะเป็นสบู่ฟองน้ำนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแก้วๆนะครับ ตรงนี้ก็จะ ตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆที่บรรจุน้ำมันนะครับ
วันหลังออสตินมีของเล่นอะไรใหม่ๆนะครับ ออสตินก็จะมารีวิวให้ดูนะครับ
ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้อีกนะคะ ก็ต้องกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งด้วยนะครับ
บ๊ายบาย